สวัสดีครับผม Mr. Flower ครับ วันนี้จะมาแนะนำต้นไม้อยู่สองสามต้นนะครับ ที่ Mr. Flower ได้มาใหม่ ต้นแรกก็คือ นี่เลยครับ ว้าว ดอกสีชมพูสวย ดอกเยอะมากครับผม แล้วก็ร่วงยากมากเลย คือชื่อเขาก็คือ บานไม่รู้โรยญี่ปุ่นนะครับผม บานไม่รู้โรยญี่ปุ่นก็เหมือนกับบานไม่รู้โรยไทยอะครับ ที่มีดอกสีชมพูสีขาว รูปทรงก็คล้ายๆกันนะครับ กระจัดกระจาย <laughs> แบบแยกออกมา แต่ว่าของญี่ปุ่นนี่จะเป็นดอกสีชมพูแบบบานแบบ บานๆนะครับ ถ้าเป็นของไทยก็จะเป็นแบบตุมๆ แต่ก็สวยคนละแบบอะครับผม วิธีขยายพันธุ์ก็ง่ายมากครับผม เป็นชอบไม้แดด ชอบไม้แดดจัด เป็นไม้ที่ชอบแดดจัดนะครับผม ก็ปักกิ่งชำ หรือก็เอาเมล็ด ที่แห้งๆนะครับโรยในกระถางแล้วงอกมาก็แยกมาปลูก แต่ทีนี้มันเป็นทรงมาอย่างนี้นะครับผม ละกงละกิงละกะ Mr. Flower จะ reset ใหม่ เพื่อจะให้มันตั้งตรงแล้วก็พุ่มหนาขึ้นนะครับผม หรือจะตัดไปไหว้พระใส่แจกันนั่งกินข้าวนี่ก็ได้เลยครับผมดูฮะ นี่ครับ ปักลงไปอย่างนี้เลยครับ เยอะๆเลย ดอกเยอะมาก เพราะไหนๆก็จะ reset ใหม่อยู่แล้วครับผม เพราะว่า ถ้าไม่ reset จะไปของเขาเรื่อยๆครับผมแจ๊กแจ๊กแจ๊กแซกซ้ายขวาจัดทรงลำบาก นี่นะฮะ ลูดก้านออก ปักลงไป นี่ฮะ ปักใจเย็นๆนะครับ Mr. Flower ทำเร็วไปหน่อย ก็จะได้แบบนี้เลยครับผม สวยๆ ตั้งไหว้พระหรือว่าไปตั้งไว้ในบ้าน ก็อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 วันครับแห้ง เดี๋ยว Mr. Flower จะ reset ใหม่เลยครับผม อย่าเสียดายครับผม อย่าเลี้ยงให้มาทรงที่สวยแตกเยอะๆหน่อยก็ได้ครับผม ก็อยู่ประมาณแนวนี้ครับ เหมือนกับ บานไม่รู้โรยไทยเหมือนกันนะฮะก็จะตัดทรงนี้ คือตายยากมากครับผม ตัดแล้วก็ reset ใหม่ สูงไปเกะกะแบบนี้ก็ reset ใหม่ ฮะ ต้นที่สองก็คือ มาการเร็ตครับผม เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากเลยชอบแสงแดดเหมือนกันนะครับแดดครึ่งวันก็ได้ครับผม ทรงจะเดียวกันกับ บานไม่รู้โรยญี่ปุ่นหรือบานไม่รู้โรยไทยเนี่ยครับ สูงชะลูดขึ้นไปแทงสูงขึ้นไปครับ พอยาวไปหน่อยครับ ตัดใหม่เลยครับ สั้นๆเลยก็ได้ครับผมเพื่อให้แตกพุ่มออกมาใหม่ เยอะขึ้นกว่าเก่าหนาขึ้นกว่าเก่า อันนี้ก็จะได้ทรงแบบนี้ครับผม นี่ฮะ Mr. Flower ปักกิ่งชำมา เอายอดๆมานะครับผมก็จะได้มาแบบนี้ครับ สีขาวสวยผิวเวลาลมพัด นี่ก็เวลาลมพัดผิว มีอยู่2ชนิดนะครับ3ชนิด ชนิดที่3ก็จะเป็น สัปปะรดสีครับผมเดี๋ยว Mr. Flower จะเอามา mix กันให้ดู ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน มาเลย นี่ฮะกระถาง มีคนเขาบริจาคมา <laughs> ให้โฆษณาร้านเขาหน่อยร้านพัฒนกิจพัทยาครับผม ขอบคุณมากครับเฮีย ได้มาแบบนี้เป็นกระถางทรงโรมันนะครับหาเจอได้ที่ ทั่วไปที่อิตาลีกรุงโรม <laughs> มาจากโรมสไตล์โรมครับผม ซึ่งใส่ต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรไปก็ดูสวยงามมากครับ เฮียเขาขายอยู่ใบ900เขาบริจาคมา <laughs> โอเคมิสเตอร์ไฟ ดินนะครับมะพร้าวสับแล้วก็มีแกบหมัก แล้วก็ ใบกามปูบดละเอียดนะครับผม เอาลงมา ตั้งเป็นศูนย์กลางเลยครับ นะฮะ เพราะว่ากระถางใบแบนใบใหญ่เงี้ยจะให้มันบานออกไปอย่างนี้นะครับ อัดลงไปก่อนครับ มะพร้าวสับกับแกบหมัก กับใบก้ามปู บดละเอียด เพื่อ ไนโตรเจนที่สูงครับผม เนี่ยฮะ จะได้ทรงนี้ ทีนี้ เอาแค่นี้มันก็ไม่เด่นนะครับผม Mr. Flower จะผสมผสานไปด้วย มาการเร็ต นี่ฮะ ใส่ลงไปครับผม สูงเด่นเหมือนกัน แต่เป็นสีขาว เอาสีขาวมาผสมผสาน นี่ฮะ เพื่อจะให้ มีหลายสีสันมากขึ้น ว้าว เริ่มสวยแล้วครับผม นะ มันกระโดกกระเดกออกมา ตัดออกหน่อยครับ นี่ฮะ ก็จะได้ เดี๋ยวอัดมะพร้าวสับเข้าไปหน่อยครับผมแกบกับขุยมะพร้าว อัดให้แน่นเลยครับ คุณสมบัติของ มะพร้าวสับ คือโป่งเบา ร่วนซุยครับมีอากาศในดิน ค่อยๆทำไปนะครับผม เป็นงานศิลปะ <laughs> ฮะ เช็ดหน่อยครับ เลอะ ว้าว โอเค แค่นี้ก็สวยแล้วครับผมไปตั้งกลางแดดต้อนรับแขก แขกไปไขมาเข้าบ้านเรา แต่ Mr. Flower มันตรงนี้มันว่าง Mr. Flower มี อ๋อ นี่เลยครับผม สัปปะรดสี เพิ่ม ความสวยงามสีสันเข้าไปอีก สัปปะรดสีนี่ก็ เป็นไม้แดดแต่อย่าแดดจัดมากนะครับเดี๋ยวไม่ไหม้ แบบพอดีแต่ก็พอกันอยู่กันได้เพราะว่าอาศัยร่มจาก ต้น บานไม่รู้โรยญี่ปุ่นนี่ครับแล้วก็มากระเล็ดบังไว้ ใส่เต็มข้างเลยครับ สับปะรดสีที่ปลูกง่ายมากเลยครับ <laughs> ขุยมะพร้าวสับอย่างเดียวก็เอาอยู่ครับผม รอบอย่างครับ เช็ดทำความสะอาดเดี๋ยวรดน้ำนะครับผม นี่ครับ ว้าว สีชมพูตัดไปด้วยสีขาวของมาการเร็ตสีชมพูนี่ก็คือบานไม่รู้โรยญี่ปุ่น แล้วก็มาการเร็ตสีขาวนะ แล้วก็ ล้อมรอบไปด้วย สัปปะรดสี เป็นไงครับ ตั้งไว้ที่ไหนก็เด่นเลยครับเป็นประธาน ในสวนตอนเข้าบ้านเรา <laughs> ขอบคุณมากครับที่รับชม Mr. Flower ครับ